ดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ตะวันมาทำอะไรเอ่ย วันนี้นะครับเรามาอยู่กันเกม Sakura School Simulator นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งเมื่อวานจะให้คนดูโหวตมาโหวตสูสีกันเลยสามสามเนื้อหานะจ๊ะสามสามหัวข้อเนาะระหว่างด่าน map พิซซ่าในเกม Roblox นะจ๊ะ map สวนสนุก map โรงพยาบาลบ้าอะไรแบบนี้เนาะก็ คอมเมนต์มาเยอะๆหน่อยนะอย่าคอมเมนต์แค่นั้นได้โปรดให้โหวตนะขอร้องทุกคนต้องโหวตเข้าใจใช่โอเค ไม่จำเป็นต้องทุกคนก็ได้โอเค วันนี้พี่ตะวันมาทำอะไรก็จะมาสร้างบ้านตามคำตามสัญญาที่ให้ไว้ในเกม Mini World Block Art นะจ๊ะก็บอกว่าถ้าเกิดผู้ติดตามครบเก้าร้อยจะมาสร้างบ้านในเกมซากุระใช่ไหมใช่ ถ้าไม่เชื่อไปย้อนดูเลยเดี๋ยวจะโอเคปะอืม โอเคจ้ะทุกคน ขั้นแรกนะจ๊ะเราก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางเนาะกึ่งกลางนี่กึ่งกลางแล้วยังโอเคกึ่งกลางแล้วนะจ๊ะอ่ะปะ ทุกคนเจอแบบนี้นะจ๊ะให้ทุกคนวิ่งเข้าไปหากึ่งกลางนะจ๊ะมาพอทุกคนได้ประมาณนี้นะจ๊ะเอา มาผิด พอทุกคนได้ประมาณนี้นะจ๊ะให้ทุกคนเลื่อนหา ไม่ต้องเลื่อนหรอก ไปข้างบนนี้ก็เจอแล้ว อ่าตัวมันจะงงว่าไหน นะจ๊ะนั่นก็คือทุกคนหยิบตัวนี้ขึ้นมานะจ๊ะมันคือ ตัวฟอร์นั่นเอง อย่าเอาตัวนี้นะ ตัวนี้เราไม่เอาเด้อวอลเนี่ยเราเอาแต่ฟอร์ที่วงกลมสีแดงไว้ให้เท่านั้นนะจ๊ะโอเคกดออกมา เลื่อนปรับให้มันตรงกลางเนาะตรงกลางกึ่งกลางประมาณนี้ แล้วก็ยืดมัน หยิบมันไป อย่างที่เป็นเชื่อใจแล้วมันนี่ลีเวอร์ let it go let it go let it go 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 โอเคทุกคน ทุกคนไปนี่ทุกคนมาดูกันว่าอ่าเวลายืดเวลายืด ยืดโอเค ยืดไปเลยทุกคนเอา ทำไมฉันกดผิดอ่ะ เฮ้ยทุกคนโอเค งั้นยืดไปเลยก็แล้วกันนะแต่ทุกคนเนี่ยค่อยๆปรับปรับปรับกันไป โอเคทุกคนพอได้แบบนี้แล้วนะจะให้ทุกคน กดมาเหมือนเดิมนะทุกคนหน้าเดิมเลยเมนูนะจ๊ะแล้วก็กดมาที่อะไร prop อย่างเดียวนะจ๊ะเราจะเข้า prop ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะทุกคน นี่นะจ๊ะพอเขาอัปเดตผมให้เนาะทุกคนเราเพิ่งรู้ว่ามันเลื่อนได้ด้วยตรงเนี้ยเนี่ย มันไปเลื่อนมาได้เอ้ยมันดีนะเสร็จแล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาทุกคนจะเจอกับสองปุ่มนี้ นะจ๊ะสองปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาอัปเดตมาให้ใหม่นั่นก็คือ color ที่ปกติมันจะเขียนว่า C ปกติมันจะเขียนว่า C นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวปกติมันจะเขียนว่าตัวอะไรนะ C โอ้ยไม่สวยเลยอะ เอาใหม่ได้ปะเนี่ยทุกคนปกติมันเขียนว่า C O L O R แบบนี้แล้วมันจะตีกรอบสี่เหลี่ยมเนาะ ทุกคนขอลบกรอบอันนี้ก่อน ไม่สวยลืมไปว่าแอปนี้มันมีตัวสี่เหลี่ยมให้เราอยู่แล้วนะ โอเคแล้วมันก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมประมาณนี้เนาะ ถูกปะ ใช่นะจ๊ะนี่มันก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะแต่ตอนนี้เขาอัปเดตมาใหม่จ้ะทุกคนเป็นช่องแบบนี้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะพอทุกคนได้แบบนี้มานะจะออกอีกแล้วจะออกอีกแล้วฉันไม่ต้องการออกจากเกม โอเคไหมทุกคนพอได้แบบนี้นะจ๊ะ ให้ทุกคนกดมาที่หน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะเพื่อเปลี่ยนลายมันนะจ๊ะ เราจะมาสร้างสวนสาธารณะกันนะจ๊ะทุกคนยังไม่ได้บอกกันเลยใช่ปะนี่นะจ๊ะทุกคนเราจะไม่เอาลายนี้หรือเอาลายนี้แล้วลายนี้ เออเอาลายไหนดี อะไรนี้ก็แล้วกันให้เป็นพื้นที่จอดรถก่อนเนาะโอเคเสร็จแล้วเราค่อยปูหญ้าทับขึ้นไปเนาะทุกคนโอเคจ้าเสร็จแล้วอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนทำไปให้เซฟไปด้วยนะจ๊ะโอเค เสร็จต้นตำรับแล้วนะจ๊ะทุกคนต่อไปนะจ๊ะเราก็จะมาสร้างเป็นที่ทางขึ้นกันเนาะ อ่า ทางขึ้นนั่นเองเนาะชอบบักตลอดเลยเนี่ย นะจ๊ะทุกคนเนี่ยไปกดทางขึ้นเหมือนเดิมจ้ะทุกคนนะจ๊ะทางขึ้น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 อยู่ตรงไหนทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นอยู่ตรงไหนทางขึ้นที่เราจะสร้างมันอยู่ตรง เอา อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องมาทำเป็นเด็กเลยพี่ตะวันนั่นนะเซ่ทำเป็นเด็กทำไม นะคะ นี่จ้ะทุกคนอยู่ตรงนี้นั่นเองแต่เราจะเสก globe globe ออกมาอ้าวออกมาช้าตรงไหนหนูโอเคนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะกด ตรงนี้นะเราจะไม่กดตรงนี้นะจ๊ะเราจะมากดด้านล่างนี้ให้มันทะลุก่อนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะทะลุแบบเร่อย่างนั้นล่ะ นะจ๊ะโอเค คอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้อ่านก็ค่ะเธอเจยนะจ๊ะอ้าว อะไรดิเออ แบบนี้นั่นเองทุกคนไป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 ปรับให้มันเข้าทรงนะจ๊ะทุกคนอย่าให้มันระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเถิดนะจ๊ะ โอเคได้ประมาณนี้ถ้าใครไม่ค่อยชอบแบบสูงมากก็ ลดมาหน่อยก็ได้ แต่ยังไงเราก็จะเอาสูงอยู่ดี เพราะว่าแล้วแต่ความชอบนะทุกคน ทุกคนได้แบบนี้นะจ๊ะให้ทุกคนยืด ยืดมาได้สักประมาณหนึ่งนะ โอเคแต่เราจะไม่ไว้ตรงนั้นหรอก เราจะมาไว้กึ่งกลางระหว่างต้นไม้โอ้ไม่ได้สิเดี๋ยวมันจะไม่ปิดตรงนี้เนาะ นี่ทำให้มันปิดไปเลยทุกคนโอเคพอทุกคนได้ประมาณนี้แล้วนะแต่เราต้องลองขึ้นกันดูโอเคก็ได้อยู่นะแต่เราต้องทำเอียงกว่านี้ปะ ใช่ปะ ใช่ฉันคิดว่าต้องทำเอียงกว่านั้น เรียบร้อยทุกคนทำเอียงเรียบร้อยนะจ๊ะโอเค มันพอยู่อ่ะ ให้เอียงแรกเนาะเอียงทำไมอ่ะ โอเคทุกคนจะพอเราได้แบบประมาณนี้เนาะ อันหนึ่ง ข้างนี้มันไม่เนียนอ่ะ นี่ทุกคนพอได้ประมาณนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็จะทำ แบบนี้เซฟต่อไปเลยทุกคนแล้วเราก็จะทำพื้นลายเดียวกันเดะเลย เครื่องมันชอบช้าทุกคนนั่นนะสิ เครื่องมันช้ามากเลยโอเคพอได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคนเราก็จะกด save นะจ๊ะโอเค ได้ประมาณนี้นะจ๊ะถ้าเกิดเกินเวลาที่มันต้องอ่านนะจ๊ะก็ต้องต่อ อี พี สองเนาะโอเคต่อมาเราก็จะมาอะไรจ้ะทุกคน ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะมาทำรั้วกันนะจ๊ะรั้วเนี่ยบอกเลยว่าจะทำไม่กว้างมากนะ ทำเป็นประมาณโอเคก็ถือว่าใช้ได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคไปสร้างรั้วกันเลย ขั้นแรกนะจ๊ะเราก็จะมากดแถวแถวอืม รั้วทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ตะวันรั้วมันหยิบจากตรงไหนนะจ๊ะเขาเพิ่มปุ่มมาให้แล้วก็เอาปุ่มที่เขาเพิ่มมาให้นั่นแหละจ้ะ โอเคแล้วทุกคน เราจะไม่เอานี้ เราจะเลื่อนลงไปข้างล่างเลยเอาอันนี้ เพราะฉันคิดว่าอันนี้น่าจะดูสวย กว่านั้นนะ ลาลิสลามิลาลิสลามิเฮ้ยยามิลาลิใครฟังลิซ่ามั่ง เออใครฟังลิซ่ามั่งครับบอกหน่อย ลิซ่าร้องเพราะมากอ่ะนั่นน่ะสิ ใครฟังลิซ่าตอนตอนเอ่อ ตอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั่งอืมใครฟังมั่ง โอ๊ยไม่ได้ฟังเลยดูแต่ข่าว ก็นั่งเล่นเกมอย่างเดียวจากฉันเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเอาเป็นกรงแบบนี้เนาะเออใช่ดูสวยดิ จานี่ก็เหมือนมาไม่ได้สอนสร้างแล้วทุกคนเหมือนก็จะเป็นเชิงแบบ เออ มามา สร้างให้ดูมากกว่าเนาะ เฮ้ย หาย เมื่อกี้มันบั๊กแล้วมันก็หายไปเลยทุกคนก็เลยต้องมากด ไอ้นี้ใหม่ copy ใหม่นะจ๊ะ โอ้หายใจไม่ออกเลยอ่ะโอ้นั่นดิ ไม่ไหวแล้วจ้ะ โอเค ได้ยังได้ยังยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีกโอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนทำไป save ไปนะจ๊ะ คือตามกฎกติกาของพวกเรานะจ๊ะโอเคทุกคนพอได้ประมาณนี้ว้าวแม่เจ้า สร้างยาวมากๆเลยนะจ๊ะรับรองนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเราจะสร้างตัวแบบรั้วเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรั้วค่อยมาทำ อี พี หน้าก็ได้ทุกคนมาขั้นแรกเราจะต่อพื้นกันไปก่อนนะจ๊ะ no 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 เราจะไม่ต่อพื้นนะอั่งเปา เราเนี่ยจะมาทำลานจอดรถกันก่อนนะจ๊ะขั้นแรกเนาะเนี่ยทุกคน เราจะมาวางรถเอาไว้ก่อนนะจ๊ะอ่าพวก รถที่เขาอัปเดตมาให้ไงเราจะทำเป็น เออเหมือนมีคนมาใช้บริการอะไรประมาณนี้นี่เสกขึ้นมานะจ๊ะแล้วเราก็จะโอ้โห อย่าให้มันชิดติดเกินไปนะทุกคน ถ้าชิดติดเกินไปนี่มันอาจพังทลายออกมาได้เลยจ้ะ โอเคประมาณนี้เนาะ และขั้นต่อไปนะจ๊ะทุกคนเราจะกด ตัวนี้อึ๊บขึ้นมา แล้วก็จะทำให้มันเออประมาณนี้ เออดูสวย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  สวยงามทุกคนใช่สวยงามนะจ๊ะ โอเคได้ประมาณนี้นะจ๊ะเอาเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยนี่ประมาณนี้ แล้วก็จะนี่ทำให้มันทะลุได้นะจ๊ะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันลงไปอีกหน่อยนี่ประมาณนี้นะจ๊ะมันก็จะได้แบบเฮ้ยไม่เป็นรอยไม่เป็นไรเนาะ โอเคทุกคนได้ประมาณนี้นะจ๊ะนี่ก็ถึงขั้นตอนที่การที่จะทำลานจอดรถเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเคอึ๊บ นี่เราก็จะกด ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะกดอึ๊บ เอา แล้ว นี่ อึ๊บ ประมาณนี้หรือเปล่าหรือประมาณนี้ ช่างมันเถอะนะจ๊ะ นี่ทุกคนพอได้แบบนี้นะจ๊ะ มันก็จะเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ทำยืดด้วยยืด ยืดค่ะ ยืดน้องไม่ยืดทุกคน น้องต้องยืดด้วยสิลูกเออหนูไม่ยืดเลยอ่ะ นะทุกคนส่วนอลิมตรงนี้เราเนี่ยจะทำเป็นอ่ะ แบบเออ สีสวยนิดนึงนะจ๊ะ จะไม่ซ้ำเยอะมากนะ ทำเยอะมากเดี๋ยวมันจะพังเงานะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนพอได้ประมาณนี้แล้วนะจ๊ะ อ่าทุกคนได้ประมาณนี้แล้วเนาะเราก็จะก๊อปปี้ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ หรือเปล่าโอเคปะ อืม ทุกคนคงเข้าใจขั้นตอนกันอยู่แล้วเนาะ อ่าพอได้ประมาณนี้นะจ๊ะอ้าวทำไมมันขึ้นไปอยู่ด้านบนก่อนนั่นดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่ได้เสกมันขึ้นไปอยู่ด้านบนนี่แก เห็นมันก็มาด้านบนเฉยเลยอ่ะอ้อยอ้อยนี่นะจ๊ะทุกคนพอได้ประมาณนี้แล้วนะเราก็จะฮึบปุ๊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 บ ก็จะทำประมาณนี้โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกไม่ได้แหลกหรอกทุกคนมันมันบั๊กอะ โอ้ยทำไมมันบั๊กบ่อยจังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย มันต้องเล็กลงปะเออมันต้องเล็กประมาณนี้ปะ นั่นน่ะสิว่าไหม ใช่ทุกคนมันทุกคนต้องเล็กประมาณนี้เลยเลย ถูกปะเออนั่นดิทำไปเซฟไปนะแต่เหมือนเดิมเนาะอุ้ยอันนี้ใหญ่ไปเราต้องทำสองเส้นนะจ๊ะ ปึ๊บ เออ ปึ๊บปึ๊บเออประมาณนี้เนาะทุกคน เนี่ยเออนี่ประมาณนี้ปึ๊บ นี่นะจ๊ะโอเค เรียบร้อยนะทุกคนเสร็จแล้วเราจะไม่ย่อท้อนะทุกคนเราก็จะ ปุ๊บปุ๊บ นี่ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บนี่ ก๊อปปี้มาเลยนะทุกคนเป็นสามช่องประมาณนี้เนาะ โอเค แต่ถามว่าเราจะเอาไม่เอาอันไหนเนี่ยหรอ เราจะไม่เอา ชิ้นนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีตัวให้เราต่ออยู่แล้วไงทุกคนเราจะไปเอาทำไมล่ะถูกปะ โอ้นั่นดิอย่านะจ๊ะ นี่ทุกคน ได้แล้วนะจ๊ะที่จอดรถนะก็ถือว่าง่ายเลยนะจ๊ะสำหรับที่จอดรถสำหรับเออใครที่แบบ สร้างไม่เก่งเนาะก็สามารถเอาแบบนี้ไปลองทำกันดูได้นะเพราะว่าที่จอดรถเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะทุกคนมันง่ายได้มากๆนะจ๊ะ เออ โอเคเนาะ เนี่ยอ่ะทุกคนขอตัวไปสร้าง ลานจอดรถแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนนี่ก็จะได้แล้วเนาะเนี่ยเป็นอันนี้นะ โอเคจ้ะทุกคนนี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะโอเค ก็ทำประมาณนี้นะจ๊ะลานจอดรถนะไม่ยากเลยนะทุกคนแต่มันจะยากไอ้ตรงที่แบบอืม ทุกคนก็คงจะรู้นะการกะระยะเนี่ยมันยากมากๆเลยนะ การกะระยะเนี่ยทุกคนบอกเลยว่ามันยากมากๆเลยทุกคนนะจ๊ะอืมมันก็ต้องยากเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะ เนี่ย นี่มันก็ประมาณนี้แหละ มันกระยะ เนาะ อืม ก็ ก็ถูกแล้วปะ อย่างเงี้ย เออ นั่นดิ ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะ มันเบี้ยวทุกคน เบี้ยวปะ เบี้ยวไหม เบี้ยวไหม ใคร ใคร ใครเห็นว่าเบี้ยวบอกด้วย นะจ๊ะ เบี้ยวปะ อืม ก็ดูเหมือนจะไม่เบี้ยวนะ แต่ แต่มองเผินๆมันก็รู้สึกว่าจะเบี้ยว ว่าไหม อืม ช่างมันเถอะทุกคนนี่ แค่ได้ลานจอดรถแบบนี้มาก็พอนะจ๊ะ โอเคทุกคน ก็ต้องเดี๋ยวติดตามชม อี พี สองนะจ๊ะ เพราะนี่มาสิบหกนาทีแล้วเนาะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นสวนสาธารณะนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ